เราจะมาถ่าย product แบบเซรั่มนะครับ ด้วยการถ่ายฉากดำแบบใต้น้ำแล้วก็ทำให้มันเกิดฟอง เราจะตั้งไฟไว้ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเซรั่มขวดสีทองๆแบบนี้นะครับ ให้มันดูสวยหรูในฉากดำนะครับ เราจะมาจัดไฟแค่เพียงดวงเดียวนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นฉากดำใต้น้ำดูซิว่าภาพในตอนต้นคลิปที่เพื่อนๆได้ดูไปเนี่ย มันมีวิธีการจัดวางไฟไว้ตรงไหน ต้องเติมน้ำยังไง แล้วขวดนี้ต้องอยู่แบบไหนนะครับ ถึงจะได้ภาพเหมือนตอนต้นคลิปที่เพื่อนๆได้ดูไปกันนะครับ ก็วันนี้กล้องที่เราเลือกมาใช้นะครับ ก็เป็นกล้องเจ้าเก่าตัวเดิมนะครับ Sony นะครับ ZV-1 เป็นกล้องที่ถ่ายภาพได้คมชัดเจนมากๆเลย ตัวเล็กแค่นี้แต่ว่าถ่ายภาพออกมาคมกริบเลยนะครับ แล้วก็ไฟที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นไฟของทาง Nanlite Forza 60B เป็นไฟแบบ Bi Color ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ หรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์หลักเลยที่เราจะต้องมีก็คือตู้ปลาขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นใหญ่ขนาดผมก็ได้ พอดีมันมีตู้ 24 ก็เลยนำมาใช้กับการถ่าย product ที่จริงแบบใช้เป็นตู้ประมาณขนาดนี้ก็อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดตู้ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเติมน้ำเยอะนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมาใช้ก็คือตัวแผ่นสีดำเราจะถ่ายเป็นพื้นสีดำแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เราซื้อพวกแผ่นกระดาษสีดำมากันก็เยอะแล้ว ซื้อใช้เจอของเปียกหน่อยก็ทิ้งนะครับ วันนี้ผมเลยไปเดินเลือกซื้อดูนะครับ มันมีแผ่นดำๆแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่กระดาษ มันเป็นแผ่นโฟมแบบบางๆ เพราะฉะนั้นผมจะใช้รองตู้ก็ได้ จะใช้เป็น background ก็ได้นะครับ โดนน้ำได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษ เป็นแผ่นโฟม แผ่นนี้ผมซื้อมาแผ่นละ 40 บาทนี่จากร้านเครื่องเขียนเป็นแผ่นโฟมบาง ที่จริงหนากว่านี้ก็มีนะ เดี๋ยวเรามาจัดแสงกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจัดไว้ตรงไหน ไฟดวงเดียว ไฟดวงเล็กนี่แหละ จัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้จัดพ็อปไว้ก่อนแล้วนะ ก็คือมีตู้ปลาแล้วก็จะมีตัวฉากสีดำตรงนี้ที่ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นแผ่นโฟมแบบนี้นะครับ เผื่อว่ามันเปียกน้ำเพราะว่างานของเราวันนี้มันต้องโดนน้ำนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวแผ่นโฟมเราจะได้นำกลับมาใช้ใหม่ได้นี่ อันนี้คือไม่มีนะครับ ไม่ได้ปิดไว้ อันนี้ผมปิดไว้เป็นฉากดำแบบนี้ เพื่อทำให้ขับเซรั่มของเราเนี่ยให้ดูโกลนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของไฟเนี่ย ไฟนะครับ ผมจะตั้งเป็นขา C stand แบบนี้ เพราะว่ามันสามารถปรับทิศทางแล้วก็ยื่นไฟ ออกมาได้เผื่อบางที product ของเราเนี่ยมันอยู่กลางโต๊ะนะครับบางทีขาไฟที่เป็นขาเดียวเนี่ยมันอาจจะวางลำบากนิดหนึ่งเลยเลือกเป็นขา C stand เพราะว่ามันสามารถที่จะยืดหดปรับทิศทางได้แบบนี้นะครับมันจะง่ายต่อการจัดแสงของเรามากๆเลยนะครับแสงเนี่ยมันจะตกมาอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเอา product ลงไปกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับจะเป็นตัว Fresnel ของ Forza 60 โดยเฉพาะตัวนี้เป็น Nanlite FL 11 สามารถปรับซูมได้แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีบานดออยู่แล้วเราเลยสามารถที่จะควบคุมบังคับทิศทางของแสงบีบลำแสงได้จะให้ลำแสงเนี่ยมันกระทบโดนฉากหลังหรือเปล่าหรือว่าต้องการเจาะจงไปที่ตัว product เท่านั้นอันนี้คือตำแหน่งไฟแล้วก็ตำแหน่งอุปกรณ์ตู้ที่เรานำมาวางไว้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ จะเติมน้ำไว้ประมาณขนาดนี้เมื่อตั้ง product แล้วเนี่ยมันจะไม่สูงกว่าตัว product เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำฟองน้ำขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเกิดสูงไปเนี่ยเดี๋ยวฟองน้ำเราจะมาแบบไม่เต็มที่นะประมาณนี้ได้แล้วน้ำนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นฐานตั้งตัวขวดเซรั่มของเรานะครับก็ใช้เป็นลวดหนาขนาดนี้ แล้วก็ดัดนะครับเพื่อทำให้ตัว product ของเราเนี่ยมันลอยขึ้นจากพื้นน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีฐานวางไว้ทางด้านหลังนะครับอันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องมีการ retouch นิดหน่อยนะครับนิดเดียวเองตัดไอ้ตรงนี้ออกนะครับ retouch ไม่ยาก ปุ๊บผมจะเอาใส่เข้าไปในตู้ปลา ครับอันนี้คือตำแหน่งที่เราใส่ไปตอนนี้ที่เห็นแสงสะท้อนอยู่หน้ากระจกก็เพราะว่ามันมีไฟหลักของเรา2ดวงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดเลยตอนนี้เหลือแต่ไฟตรงนี้ดวงเดียวนะครับพอมันมีตัว FL11 เนี่ยเราสามารถที่จะปรับลดเพิ่มแสงได้ว่าจะให้มันแสงเนี่ยบานไปโดน พื้นหลังหรือเปล่านะครับตอนนี้แสงเนี่ยมันบานไปโดนพื้นหลังเพราะว่าเราเปิดตรงนี้ไว้เยอะ เราก็ปิดบานมันออกมานิดนึงแสงมันจะได้ตกกระทบโดนตัววัตถุเปล่งประกายนะครับออร่าที่ขวดเซรั่มของเรานะเมื่อเราเอา product ของเราเนี่ยใส่ไปในน้ำเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะขยับด้วยขา C-stand นะครับมันขยับค่อนข้างง่ายวางตำแหน่งค่อนข้างง่ายนะครับนี่แบบนี้แสงที่ได้ final เลยเนี่ยเดี๋ยวผมปิดไฟหลักของผมก่อนเซรั่มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีออร่าเลยเราจะเทน้ำลงไปประมาณนี้ทำให้มันเกิดฟองขึ้นนะครับ ทำให้มันเกิดฟองแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับถ้าเกิดสูงหน่อยก็จะเป็นฟองใหญ่หน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนิ่งกันนะครับอันนี้ผมจะยิงเป็นช็อตรัวเลยผมจะกดเลยนะครับ1 2 และนี่แหละครับก็คือวิธีการถ่าย product ให้ดูหรูหรานะครับด้วยเซรั่มสีทองเนี่ยที่เราได้โจทย์มานะครับแล้วก็ได้ถ่ายแบบฉากหลังแล้วก็มีฟองน้ำนะครับถ่ายใต้น้ำได้รูปภาพออกมาแบบที่เพื่อนๆเห็นมีการ retouch นิดเดียวเองครับก็คือเอาตัวฐานตั้งเนี่ยมันออกแค่นั้นนะครับแล้วเราก็ปรับแสงปรับสีนิดหน่อยนะครับเราก็จะได้รูปภาพที่แบบเหมือนใน ปกนิตยสารเหมือนในโฆษณาเลยนะครับด้วยไฟเพียงแค่ดวงเดียวกับกล้อง compact แบบนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการถ่าย product แบบไหนมาให้ได้รับชมติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ